เราจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเอ๊ะเราพอเราจริงๆอ่ะเราอยากทำและว่าเราอยากทำ online course เนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงนะคะจริงๆก็ผ่านมาที่ช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียนรู้นะคะแต่ก็ไม่ได้จริงๆต้องสารภาพว่าไม่ได้ทำตลอด3ปีนะคะก็คือทำเป็นช่วงๆเพราะว่าภาระงานอื่นก็มีด้วยนะคะแต่ว่าก็ จริงๆอ่ะทำตอนใกล้ๆจะเสร็จเนี่ยก็กันเกือบทุกคนนะคะแต่ว่าเราใช้เวลา3ปีในการเรียนรู้วิธีการว่าทำยังไงมันถึงจะ shortcut ก็จริงๆก็ไม่เชิง shortcut แต่ว่าพยายามหาโน้ตฮาวอะค่ะที่จะทำให้ มันออกมาเป็น online course ที่ดีนะคะแล้วก็ไม่เสียเวลาอาจารย์มากนักนะคะเราก็เรียนรู้ process กันในทีมนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเวลาเราจะทำ online course เนี่ยต้องเข้าใจเลยว่า คิดว่าทุกท่านคง มีละว่ารู้จักคำว่า MOOC กับ SPOC เนาะก็คือเป็น Massive Online Course กับเป็น Small Private Online Course นะคะซึ่ง2ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกันนะคะก็คือเป็น Online Course คือคำว่าบทเรียนออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่เราเอา วิธีการเรียนการสอนเหมือนในห้องแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการแค่นักเรียนไม่ได้อยู่ในห้องอันนั้นไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดว่าช่วงที่โควิดเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยจริงๆมันเป็นแบบทางด้านสีฟ้ามากกว่าก็คือเป็นแบบที่จริงๆเราสอนกันเอาสไลด์ ที่เราเคยสอน3ชั่วโมงเนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการพูดแทนที่นักเรียนจะมานั่งฟังในห้องเนี่ยเป็นสอนผ่านกล้องผ่าน Webex ผ่านซูมแบบนี้นะคะจริงๆวันนี้ก็ รู้สึกเลยว่าคนสอนนี่ก็รู้สึก awkward เหมือนกันเพราะว่าต้องสอนผ่านหน้ากล้องไม่เห็นนักเรียนเลยแบบนี้นะคะจริงๆเนี่ยความ participation หรือว่า ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนในห้องเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำหลักสูตรออนไลน์จริงๆอะค่ะมันควรจะต้องทำมันต้องเปลี่ยนวิธีการนะคะเราใช้การสอนที่เป็นคาบๆแบบในห้อง แค่เปลี่ยนมาสอนผ่านเว็บแคมเนี่ยไม่มันจะไม่ได้ผลสัมฤทธิ์ที่ดีนักนะคะก็วันนี้จะคุยว่าเอ๊ะเราจะปรับเปลี่ยนยังไงดีก็จะแชร์ประสบการณ์นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกท่านต้องคิดก่อนว่าเวลาเราจะทำ online course เนี่ยอย่างแรกเลยต้องคือเราต้องออกจาก comfort zone ของเราอะเพราะว่า มันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะแทนที่เราจะต้องมานั่งสอนในห้องเนี่ยเราจะต้องไปอัดวิดีโอ นะคะต้องแต่งตัวสวยๆต้องแต่งหน้าปากแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะให้ขึ้นกล้องเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย ถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยทางทีมถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปลื้มเพราะว่าถ่ายออกมาแล้วก็จะไม่น่าดูประมาณนี้คืออะไรที่เราไม่เคยทำอะค่ะมันก็ต้องทำเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือต้องทำใจไว้ก่อนว่าถ้าเราตั้งใจจริงเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องออกนอก comfort zone ของเราไปพอสมควรนะคะแต่ว่าคิดว่าทุกท่านที่เข้ามาฟังในวันนี้เนี่ยพร้อมที่จะออกนอก comfort zone ของเราอยู่แล้วล่ะนะคะ จริงๆอันนี้พูดคร่าวๆว่าขั้นหมายถึงว่า overview ในการพัฒนาหลักสูตรออนไลน์ของเราเนี่ยทำยังไงบ้างหรือว่าบทเรียนออนไลน์ของหลักสูตร BHI ของเราเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยทีมเวิร์กสำคัญมากนะคะอาจารย์คนเดียวจริงๆก็ทำบทเรียนออนไลน์ไม่น่าจะดีนะคือจริงๆก็น่าจะทำได้แต่อาจารย์น่าจะต้องใช้พลังงานเวลาเยอะมากในการทำเพราะฉะนั้นทีมเวิร์กเนี่ยค่ะสำคัญที่สุดที่จะทำให้งานเนี่ยออกมาได้แล้วก็ กระจายงานกันนะคะเพราะว่าต่างคนแต่ละทีมเนี่ยมีความเก่งความสามารถที่แตกต่างกันนะคะ ในหลักสูตรเนี่ยจะเน้นมากเลยว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็มีการประสานงานกันทำให้ได้ผลสัมฤทธิ์ออกมาเนี่ยที่มัน efficient นะคะในฐานะของอาจารย์เนี่ยค่ะอาจารย์มีหน้าที่อะไรนะคะเราก็กำหนดหน้าที่ของอาจารย์ชัดเจนอาจารย์มีหน้าที่ทำ course content ที่บอกอะค่ะอันนี้คนอื่นทำแทนไม่ได้นะคะก็คือคอนเทนต์เนี่ยต้องเป็นอาจารย์เดี๋ยวจะคุยว่าเราจะต้องแปลงจากคอนเทนต์เดิมๆที่เราเคยสอนในห้องเนี่ยให้มาเป็นคอนเทนต์ที่เป็นแบบออนไลน์เนี่ยจะต้องมีวิธียังไงนะคะอันนี้เป็นแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็อาจารย์อาจจะต้องเป็นคนบอกคอนเซปต์นะคะว่าเราจะทำวิดีโอคลิปหรือว่าเราจะทำ activity ในการสอนอะไรบ้างแล้วเราอยากเห็นอะไรนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยนักโสตการศึกษาเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่ตรงใจเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนที่คิดคอนเซปต์ต่างๆแล้วก็ provide content นะคะให้กับทีมงานของเรานะคะทีมงานของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะก็จะมีจริงๆเนี่ยเราก็ต้องดีลกับเรื่องเกี่ยวกับ rules แล้วก็ regulations ต่างๆเพราะว่าเวลาปรับ การเรียนการสอนแบบในห้องมาเป็นออนไลน์เนี่ยหลายๆอย่างก็จะต่างกันเนื่องจากว่านักเรียนก็จะไม่ได้มาเจอหน้าเรานะคะแล้วก็เรื่องการจ่ายเงินค่าธรรมเนียมต่างๆก็ต้องมีการปรับปรุงกันนิดหน่อยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มดี work out ตรงนั้นไปได้พอสมควรนะคะแล้วก็เรามีการ ประชุมกับทางบัณฑิตวิทยาลัยนะคะที่ช่วยเป็นเหมือนที่ปรึกษานะคะในการวาง course structure นะคะ evaluation ต่างๆนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ IT นะคะเรามี IT ที่ช่วยเหลือเราได้มากนะคะคอนเทนต์ที่อาจารย์ทำไว้เนี่ยค่ะคอนเทนต์ที่อาจารย์ทำเนี่ยจริงๆก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของ Excel นะคะหรือว่าในรูปของ Microsoft Word นะคะเราก็ต้องส่งคอร์สคอนเทนต์พวกนี้ค่ะส่งไปให้ IT นะคะ IT เนี่ยจะเป็นคนเปลี่ยนคอนเทนต์เข้ามาอยู่ในออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะซึ่งอันนี้จริงๆอาจารย์บางท่านก็ทำเองได้เนาะแต่เนื่องจากว่าเราทำกันหลายคอร์สนะคะแล้วเรามีทีมงานที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นเราก็จะกำหนด role ของแต่ละคนก็คืออาจารย์ทำคอนเทนต์เราจะมีแบบฟอร์มกลางให้อาจารย์ใส่แบบฟอร์มนี้ IT เอาข้อมูลจากอาจารย์เนี่ยค่ะเอาไปลงแพลตฟอร์มได้เลยโดยที่อาจารย์ไม่ต้องทำนะคะ IT ก็จะเป็นคนดูแลเรื่องเทคนิคต่างๆนะคะ gadget ต่างๆว่าควรจะต้องมีอะไรบ้างไมโครโฟนหรือว่าเวลามี webinar ต่างๆเนี่ย IT ก็จะเป็นคนช่วยบริหารจัดการนะคะที่สำคัญอีกทีมหนึ่งก็คือทีม Educational Technology นะคะก็คือกลุ่มทีมที่ทำวิดีโอนะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่จะ provide script ของคอนเทนต์ต่างๆหรือว่า PowerPoint นะคะแล้วก็นัดกันไปอัดวิดีโอนะคะแล้วก็ได้เป็นวิดีโอทาง ET ก็จะช่วย production วิดีโอมาให้หรือว่าเราอยากทำเป็นอินโฟกราฟิกกราฟิกต่างๆนะคะอาจารย์เป็นคนให้ไอเดียนะคะแล้วก็ทางทีม ET เนี่ยเป็นคนแปลงออกมาให้มันเป็นรูปธรรมนะคะประมาณนี้ที่สำคัญเลยก็ต้องเราต้องมีการสื่อสารที่ดีในระหว่างทีมเพราะว่าจะเห็นว่าการทำบทเรียนออนไลน์อันนึงเนี่ยเราใช้คนหลายคนนะคะก็จะมีเนี่ยที่เห็นเนี่ยค่ะก็ต้องมีการสื่อสารที่ดีนะคะเราก็ส่วนใหญ่จริงๆอาจารย์ก็ไม่ค่อยมีเวลาเราก็จะไม่ค่อยมี meeting นัดประชุมกันมากนักนะคะส่วนใหญ่ก็จะ communicate กันผ่านทางไลน์บ้างทาง พวกเอกสารต่างๆเราก็จะโยนเข้า Google Drive ของเรานะคะเพราะว่าอย่างวิดีโอก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ storage เยอะนะคะเราก็จะมี Google Drive ที่เป็นตัว communicate ส่งงานกันประมาณนี้นะคะ เวลาทำออนไลน์คอร์สเนี่ยค่ะคาดว่าหลายๆท่านคงเคยเรียนออนไลน์กันแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอยากทำออนไลน์เนี่ยเวลาแนะนำก็คืออาจารย์ต้องไปเรียนออนไลน์ก่อน นะคะพออาจารย์ไปเรียนออนไลน์เนี่ยอาจารย์จะรู้ว่ามันควรจะเป็นยังไงนะคะจริงๆที่จุดประกายสารนาที่อยากทำออนไลน์คอร์สเพราะว่าจริงๆตัวเองก็เคยเรียนออนไลน์มาก่อน เรียนตอนกลับมาแล้วเนี่ยตอนที่คิดว่าจะสร้างเป็นหลักสูตร Biomedical and Health Informatics เนี่ยตัวเองก็ไปเรียนเป็นเหมือน Certificate ที่ U of Chicago นะคะ อันนั้นก็เป็นออนไลน์คอร์สเรียน pure ออนไลน์เลย เราก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคได้ความรู้นะคะ เหมือนแล้วก็เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเรียนที่อเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยถ้าใครอยากทำคอร์สออนไลน์เนี่ยลองไปเรียนออนไลน์ก่อนค่ะ ตอนนี้ทางบัณฑิตวิทยาลัยให้ลง Coursera ได้เนี่ยจริงๆ ลองไปเรียนดูหลาย ๆ คอร์สเนี่ยอาจารย์จะเห็นว่าแต่ละคอร์สเนี่ยอาจารย์ที่สอนถึงแม้ว่าอยู่ใน Coursera เนี่ยจริง ๆ ก็ไม่ได้ คือก็ยังมีความแตกต่างกันในการ production หรือว่าในการจัดวางรูปแบบการเรียนในแต่ละหัวข้อเนี่ยค่ะก็แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสอนออนไลน์จริงๆแนะนำไปเรียนออนไลน์ก่อนนะคะ จริงๆ ลักษณะคุณสมบัติ characteristic ของออนไลน์คอร์สส่วนใหญ่ก็คือเราก็ต้องมีเป็นวิดีโอเลคเชอร์ที่สั้นๆนะคะ ก็ อันนี้เป็นคุณสมบัติของจริงๆ โดยทั่วไปนะคะออนไลน์คอร์สเนี่ยเนื่องจากว่านักศึกษาต้องนั่งฟังเนี่ย เรื่อง attention span เนี่ยสำคัญมากนะคะ ก็ควรจะต้องวิดีโอเลคเชอร์เนี่ยก็ควรจะแบ่งเป็นเลคเชอร์สั้นๆนะคะ การที่เราสอนจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าพูดเนี่ยค่ะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยหลาย ๆ ท่านคงจะเริ่มรู้สึกเบื่อแล้วบางทีผ่านไปแค่ 10 นาที 20 นาทีเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะจบสักทีนะคะ ความ concentration เนี่ยมันจะไม่ได้ ถ้าเราตัดวิดีโอเลคเชอร์ให้มันเป็น วิดีโอคลิปสั้น ๆ นะคะ ก็จะเหมาะสมกับ ยุคสมัยนี้ แล้วก็ attention span ก็จะโอเคยังดีอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะคุยกันตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือออนไลน์คอร์สเนี่ยเป็นคอร์ส on demand นะคะ เราไม่ได้นัดนักศึกษาเรียนเหมือนในห้องเรียนอย่างเช่นเราในห้องเรียนเนี่ยเรา expect ว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องเข้ามา9โมงเช้าถึงเที่ยงเรียนคาบที่1นะคะ แต่เมื่อเป็นออนไลน์คอร์สเนี่ยนักเรียนสามารถเข้าไปดูวิดีโอ หรือว่าเข้าไปทำ activity ต่างๆ ในออนไลน์คอร์สของเราเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ บางทีก็จะมีคำถามนักเรียนออกมาตอน 3-4 ทุ่มอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจารย์ก็อาจจะต้องเข้าไป join participate กับในการ discussion ของนักเรียนเนี่ยอาจจะต้องแวะเข้าไปทุกวัน เพื่อที่จะไปเช็คว่าเออนักเรียน discuss กันไปถึงไหนแล้ว เราต้องไปจอยตอบคำถามตรงไหนบ้างนะคะ มันก็จะไม่ได้เป็นเวลาชัดเจนในการทำงานนักนะคะ Learning media ก็มีได้หลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ evaluation ต้อง transparent นะคะ เพราะว่า มันเราจะต้อง evaluate ได้ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาเรียนจริงหรือเปล่า เขาดูวิดีโอหรือเปล่า จริง ๆ เข้ามาเรียนในห้องเนี่ยค่ะ คือมานั่งเนี่ยฟังหรือไม่ฟังเราก็ถือว่าเขามาเรียนเนาะ แต่ว่าเป็นวิดีโอเนี่ยบางทีเราเช็คว่าเขาวิวหรือไม่วิวเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี evaluation ที่ค่อนข้างเข้มแข็ง แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ตามสิ่งที่เราต้องการให้นักเรียนเรียนรู้จริงนะคะ แล้วก็ในระบบสามารถ track learning progress ของนักเรียนได้นะคะ เพราะว่า เนื่องจากว่ามันเป็น course on demand นักเรียนอาจจะมาเรียนบ้างไม่เรียนบ้าง เอ๊ะจบสัปดาห์ไปแล้วนักเรียนยังไม่ได้เข้าเรียน เราจะต้องเป็นคนคอย track learning progress แล้วก็คอยตามนักเรียนเข้ามาเรียนนะคะ ไม่งั้นก็จะมีโอกาสที่นักเรียนจะ drop out เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้เป็น overview ของ online course development นะคะ อันนี้จริงๆก็เอามาจากที่ตอนไปอบรมนะคะ อันนี้ก็เป็น 5 ขั้นตอน จริงๆ มันก็เป็น 5 ขั้นตอนของการทำแอปพลิเคชัน หรือว่าทำ system ต่างๆ อยู่แล้วล่ะนะคะ ตอนแรกก็ต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะ วิเคราะห์ว่าเราควรจะทำหรือเปล่า ต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็มาวางแผนนะคะ ว่าเราจะออกแบบบทเรียนของเรายังไง เมื่อวางแผนเสร็จก็พัฒนา ก็โดยการผลิตสื่อถ่ายทำวิดีโอนะคะ หลังจากได้ material แล้วเนี่ยก็ implement ก็คือเปิดสอนนะคะ ได้เนื้อหามาสอนเสร็จก็ต้องมีการ evaluation จากนักเรียนเพื่อที่มาปรับปรุงนะคะ จริงๆ สอนไปทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เก็บ evaluation จากนักเรียนมาหมดนะคะ ก็จะได้นำมาพัฒนาในปีต่อไปด้วยนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดจริงๆทำครั้งแรกเนี่ยมันก็คงไม่ได้ perfect นะคะ แต่ว่าเราก็อาศัย feedback จากนักเรียน evaluation อะไรที่แก้ได้เลยก็แก้นะคะ อะไรที่มันแก้ไม่ได้เราก็ไปแก้เพื่อที่จะพัฒนาในปีต่อไปนะคะเอามาเริ่มกันที่การวิเคราะห์ก่อนนะคะ course analysis จริงๆ ก่อนที่จะทำบทเรียนออนไลน์อะค่ะ เราควรจะวิเคราะห์ก่อนว่าควรจะทำหรือเปล่านะคะ จริงๆ ส่วนตัวเนี่ยไม่คิดว่าทุกรายวิชาจะสามารถทำเป็นออนไลน์ได้หมด นะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมัน บางวิชามันต้องการ skill ที่ต้อง hand on หรือว่าบางอย่างต้องการ close participation ของนักเรียนแบบนี้ค่ะ การทำ online course ทั้งหมดแบบ full ออนไลน์ก็อาจจะไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยอาจจะต้องพิจารณาเลือกวิชาที่จะพัฒนา online course ก่อน จริงๆ ของตัวเองเนี่ย ค่อนข้างทำเราทำทั้งหลักสูตรเลยนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่ากลับไปคิดใหม่ได้เนี่ยอาจจะเริ่มทำทีละรายวิชาเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แต่จริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียทำ ตั้งใจทำทั้งหลักสูตรมันก็คือต้องทำทั้งหลักสูตรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าจะให้งานน้อยหน่อยเนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไปอ่ะก็น่าจะดีนะคะ แล้วก็เลือกวิชาที่จะพัฒนาเป็น online course ก่อนนะคะ วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะคะ รวมทั้ง stakeholder ต่างๆ ค่ะว่าเหมาะสมกับการทำ online course หรือเปล่านะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์รูปแบบการเรียนการสอน แล้วก็ระยะเวลาเรียน อันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายของหลักสูตรของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มอง stakeholder หลักๆของเราก็คือมีนักเรียนกับฝั่งอาจารย์นะคะ นักเรียนของเราเนี่ยจริงๆด้วยรายวิชาของเราเนี่ยมันเป็นสารสนเทศศาสตร์นะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมี background ทางด้าน IT นะคะ หรือว่าเป็นจริงๆมี background ด้าน health แต่ว่า Expose กับการใช้ IT ชอบ IT มาพอสมควรก็เลยอยากมาเรียนด้านนี้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่อง IT เทคนิคต่างๆ การเข้าใช้เว็บต่างๆ การ ลงแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหามากสำหรับนักเรียนของเรานะคะ เราก็เลยคิดว่าออนไลน์มันน่าจะดีนะคะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรายวิชาที่เป็นinformatics นะคะ งานส่วนใหญ่skill ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ วิเคราะห์ต่างๆ มันก็ผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะคะ มันไม่ต้องเข้ามาทำแลบต้อง hand on แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นรายวิชาเราเนี่ยเรามองดูแล้วว่า online course เนี่ยสามารถที่จะ deliver learning outcome ให้กับนักศึกษาได้เหมือนกับมาเรียนในห้องนะคะ แล้วก็จะได้ประโยชน์ต่อเนื่องก็คือนักศึกษาไม่ต้องลาเรียนนะคะ สามารถที่จะทำงานไปแล้วก็เรียนเป็นพัด เรียนช่วงที่เขาว่างได้นะคะสำหรับนักศึกษาต่างชาติ รับภาระเฉพาะค่าลงทะเบียนเรียน ไม่ต้องลาเรียน ไม่ต้องลางาน ไม่ต้องขาดรายได้ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มภาระในเรื่องของ living expense ขณะที่มาอยู่ในเมืองไทยนะคะ อันนี้ก็เรามองดูแล้วว่า online course เนี่ยน่าจะเหมาะกับโปรแกรมของเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออาจารย์ในหลักสูตรของเราอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์รุ่นใหม่ อาจารย์รุ่นเก่าที่มีก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอัปเดตกับ IT อะค่ะ เพราะว่าเป็นงานด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ย เห็นด้วยแล้วก็ตั้งใจลงแรงลงมือทำในการทำหลักสูตรออนไลน์นี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็เลยอันนี้จริงๆอ่ะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้หลักสูตรของเราเกิดความสำเร็จได้นะคะ อาจารย์ของเราทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการสอนนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงหลักสูตรเราให้เข้าถึงนักศึกษาได้มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องดูต้องรู้ต้องทราบก่อนที่จะทำออนไลน์ก็คือรูปแบบการเรียนของเราอะค่ะ ในบทเรียนของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ เป็น blended นะคะ หรือว่าเป็น flip หรือว่าเป็น full online เพราะว่า 3 แบบนี้เนี่ยค่ะ การวางแผนบทเรียนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ blended learning เนี่ยเราอาจจะทำเป็น เหมือน case study series ต่างๆ แล้วก็ให้นักเรียนไปดูที่บ้านนะคะ แล้วก็ มาทำ lab หรือว่าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ case study นั้นในห้องนะคะ Flip Classroom ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือให้นักเรียนไปดู แต่ยังสามารถที่จะมา evaluate นะคะ มาทำ discussion กันในห้องได้นะคะ คือมันก็คล้ายกันแต่จริงๆเราต้องดูก่อนว่ารูปแบบการเรียนที่เราต้องการเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้จะพูดในแง่ของการที่เราจะทำบทเรียนที่เป็นแบบ full online นะคะ โดยที่นักเรียนกับอาจารย์เนี่ยก็จะไม่ได้มาเจอหน้ากัน คือเจอหน้ากันผ่าน webinar หรือว่าคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าจะไม่เจอกันในห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะต้องค่อนข้างมี instruction นะคะ มีการ communication ที่สำคัญโดยที่ ผ่านสื่อต่างๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่อง full online นะคะ จริงๆ blended กับ flip เนี่ยก็จะมีอาจารย์ท่านอื่นที่ทำหลักสูตรทำรายวิชาได้ดีมากนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดก่อนที่จะวางแผนบทเรียนเนี่ยค่ะ ก็คือรูปแบบการเรียนของเราของหลักสูตรออนไลน์ไอของรายวิชาบทเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ หลักๆก็จะมี 2 แบบก็คือ self pace กับ instructor pace นะคะ self pace คืออะไร self ก็คือของนักเรียน ก็คือนักเรียนเรียนตาม pace ของตัวเอง อยากเรียนเมื่อไหร่ อยากจะลงทะเบียนเมื่อไหร่ก็เรียนได้ อันนี้ตัวอย่างหลักๆ ก็อย่างเช่น Coursera นะคะ เราว่างตอนไหนเราก็สมัครไปเรียนนะคะ จริงๆก็มันมี due date แต่ก็ duration เนี่ยก็ไม่ได้ fix นะ มันแล้วแต่นักเรียนเลย นักเรียนสามารถที่จะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ self pace เนี่ยมันก็จะดีในแง่ของ flexible ให้กับฝั่งนักเรียน นักเรียนว่างช่วงนี้นักเรียนก็ไปเรียนนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหากับ instructor อย่างจะมีปัญหาหลักๆก็คือเรื่อง communication เมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนในแต่ละ pace ที่ต่างกันเนี่ยค่ะ การที่เราจะให้นักเรียนมี interactive ซึ่งกันและกันเนี่ย อันนี้เราจะ control ยาก หรือว่าการที่จะให้มีอาจารย์กับนักเรียน participation กันเนี่ย ก็อาจจะลำบากนิดนึง จริงๆ ก็จะลำบากกับทั้งนักเรียนแล้วก็อาจารย์ อาจารย์ก็อาจจะต้องเข้าไปเช็คทุกสัปดาห์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆ self pace เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาทำกันก็คือจะเป็น automate ทั้งหมดนะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะแทบจะไม่ต้องเข้าไปเลย การตรวจงานก็ให้เพื่อนรีวิวซึ่งกันและกันแบบนั้นนะคะ แต่ในหลักสูตรที่ทำเนี่ยค่ะ เป็น instructor pace นะคะ instructor pace ก็คือเรา อาจารย์เนี่ยค่ะเป็นคนกำหนดระยะเวลาในการเปิดและปิดของวิชานั้นนะคะ จริงๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเวลาที่เราสอนในห้องที่การเรียนแบบเป็นบล็อกนะคะ ก็คืออย่างเช่นรายวิชาเนี่ยเราจะเรียน 4 สัปดาห์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่า instructor pace ข้อดีของ instructor pace ก็คือ อาจารย์เนี่ยค่ะมันมี interactive กันระหว่างอาจารย์และนักเรียน แล้วก็นักเรียนกับนักเรียนด้วยกันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไปพร้อมๆกันนะคะ instructor pace เนี่ยก็ ไม่ใช่ว่าเราโหลดบทเรียนทุกอาทิตย์เนาะเราก็กำหนดมาว่าเราจะโหลด หมายถึงว่าใส่ content ของเราเนี่ยไปทุกทุกสัปดาห์หรือทุก 2 สัปดาห์นะคะ แล้วใน 1 สัปดาห์นั้นเนี่ยนักเรียนก็เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ จะเรียนตอนกลางคืน เรียนตอนเช้าแต่ว่า you ต้อง complete topic discussion นะภายในสัปดาห์นี้ you ต้อง complete assignment ภายในสัปดาห์นี้ อันนี้มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบวันเดียวกัน เนื่องจากว่ามันต้องมี flexibility พอสมควร แต่ว่ามันก็จะดีกว่า self pace นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ instructor pace เพราะฉะนั้นเราดูก่อนค่ะว่าสิ่งบทเรียนที่เราอยากจะทำเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนนะคะ เป็น full online blended หรือว่า flip นะคะ แล้วเราจะทำเป็น self pace หรือว่า instructor pace นะคะ